ก็ก็ตอนนี้ก็วอลไปก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วเดี๋ยวค่อยยึดตอนตอนจบ
ก็ไม่ต้องยึดไม่ต้องขนมเยอะ
ยึดยึดแตกอื่นไปก่อน แต่ไม่ได้ยึดแตกเรา
เฮ้ยโดนด้วยเฮ้ย
เคเคพี่เข้าใจ
พี่พี่พี่น็อตถอยกันไหมพี่ธนูแม่งเยอะว่ะ
เต็มไปดิ
ใช่ตัวม้าอยู่พี่
โอ้โหเต็มเอวเลย
เต็มเต็ม
หยุดม้ามันก็ได้นะเอาม้ามัน
ธนูลุมยิงเลยธนูธนูระดมยิงเข้าไป
เราแบงบูแบง
ธนูบนธงอ่ะระดมยิงเข้าไป
นั่นแหละพี่เออ
เล่นม้ามันเล่นม้ามันภูมิ
ระวังโดนหัวนะ
เฮ้ยเก็บม้าแดงเก็บม้าแดง
ที่ไม่ควรดูกูเดี๋ยวบอก
เล่นมัน
กูอ้าว
ไปโดน
เจ็บหมออยู่ไหนหมอหมอ
ไอ้เจ๊เรา
บันได
โอ้ยเหี้ยเต็มเลย
ลาบลาบช่วยจัดการธนูลาบลาบช่วยจัดการธนู
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไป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 ลุยลุยลุย
ลาบลาบ
หลังหินหลังหินนะหลังหิน
ดันครับลาบถือโลดัน
เดินไปเดียวพี่หัวลั่นเลยนะ
หมอหมอ
ธนูยิงอ่ะเข้าไปเลยธนูยิงอ่ะเข้าไปเลย
ธนูระดมยิงไปเลยครับ
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊เจ๊
หลังต้นไม้
ธนูครับเวลาเห็นม้าขาวเราบวกอย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวเดี๋ยวพลาด
เจ๊อยู่ม้าหน่อยเจ๊
ครับ
พี่น็อตขอประกาศหน่อยพี่
ธงธงคนถือธงแล้วพี่
ยายายา
ตรงหินนะยาวตรงหินน่ะ
หลังหิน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 น่ะเออหลังหินน่ะ
ไอ้ตัน
อยู่ม้าอยู่ม้า
ไอ้ตันบอดไอ้ตันบอดระวัง
โค้งสูงพี่
เฮ้ยไอ้ตันบอดจะไปสู้ไงวะเนี่ย
อ้าวล่วงแล้ว
เฮ้ยเจ๊
เก็บไม่ได้เออ
ตายวะ
สวยบูม
ช่วยม้าช่วยม้าช่วยม้า
ต้องให้ม้า
อุ้ยม้าหล่นม้าหล่นไปเลย
อู้ชิโดนตรงไหนวะ
ตายวะล่วงแล้วกู
ไม่อยู่นาน
ข้างบนไงเจ๊เอ้ยมันมันอยู่กำแพงอีกฝั่งนึงนี่
ช่วยช่วยบูไอก่อนช่วยบูไอก่อน
ขอเห็นแล้ว
พี่มามามา
ช่วยบูมช่วยบูมฐานมาช่วยบูมธนูยิงเข้าไป
บูมอยู่ไหน
โอ้โหโดนเว้ย
โอ้โดนธนูลุมยิงว่ะไม่รอด
ปื้มดันขึ้นไปข้างบนปื้ม
นะพี่พี่นะขึ้นมาน่ะเออ
ปื้มจัดการขวาก่อนปื้ม
กันม้าไว้ไปเลย
มาใครไม่รู้ว่าเอาออกไปที
หมาพี่อยู่นะดีแล้ว ไว้กันด้วย
เอ้ย
ธนูมันถอยแล้วเว้ยเฮ้ยม้ามันถอยแล้ว
เจ๊ลงมาอยู่ม้าก่อนเจ๊
ย่อ
ธนูมันซัดกันบนแล้วธนูซัดกันบนแล้ว
เรียบร้อย
เปิดประตูเมืองให้หน่อยดิ
ปื้มไหวป่ะ
ธนูลุมยิงไป
เดี๋ยว
ยิงไป
บ้านในกลางเคลียร์ละ
เดี๋ยวให้พวกเรามาพี่ช่วย
เปิดประตูเมืองให้หน่อยครับคนที่อยู่ในเมือง
ดำดำดำ
คิวอยู่พี่
ใครอยู่
ตะกี้ตายเอ้าเรา
เปิดประตูเมืองให้หน่อยครับ
ผมมาครับผมกำลังวิ่งเข้าหมู่บ้านอย่ายิงผมนะยิงข้างหลังให้หน่อยยิงข้างหลัง
ใครก็ได้ไปเปิดประตูให้
ที่ไหนพี่
ฮอกหน่อยดิ
ยิงหลังให้หน่อยครับมีตัวกดมามีตัวกดมายิงหลังให้หน่อยไอ้ยาวตั้งตั้งยาวมาแล้วยาว
หนีหนีหนี ตายแล้วมันจะวิ่งกาว
ไม่กล้าเข้า
แอนเลสเลสนี่หว่านะ
นั่นนั่น
หน้าแหกไปดิ
ไหนเลสอะ
โหม้าแม่งตาย
เอ่อทหารราบที่วิ่งมาตรงนี้ของเราปะเนี่ย
ของเราของเรา
ของเราของเราของเราในชุดนี้
แล้วไหนเออเลสอยู่ไหนอะ
เลส
เดี๋ยวมานะล้างตูดล้างตูดลูกก่อน
แหกผิด
ลูกธนูฟรี
ที่กินอาหารไว้โดนไม่ค่อยแรงเลยไอ้เลือดโล่จะแตกเลย
ซื้อดิเข้าไปซื้อ
ไอ้ดาม
ไม่ได้ทีบมันเป็นเหมือนแบบง้างธนูนานๆนะ
รอ
มันจะชวนพี่งาน
รอ
เออ
จะเล่นกันอีกเหรอ
เออจะเล่นอีก
แม่ซ้ายเห็นป่ะ
มันดีเพิ่มเก็บมัน
ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ ไม้ทันทุกอย่างเลยอะ
เรียบร้อย
ยอดเอ้ย
ยา มือธนูตำนานด้วย
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเจช่วยหน่อยมาล่วง
นี่น่ะดิบ้านฝั่งซ้ายมือมันขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยว
อ่าผมเห็นรอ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 อยู่รออยู่
ถือธง
เฮียชิบหายแล้ว
มาดิมาเฮ้ยมาดิ
เฮ้ยกูเองยิงกันพี่
อ้าวเวรกรรมโทษ
สวยเจ๊
หมอมันตายหมอมันตาย
เฮ้ยยิงมันเนี่ย
สวยภูมิสวยเก็บม้ามันเก็บม้ามัน
เด็ดเมื่อกี้
เก็บม้ามันเก็บม้ามัน
เต็มดอกเลยเฮ้ย
ยิงโดนไข่เลย
ไปหน้าเลส
ขาวนี่เรา
บ้านตรงนี้ขายขายเกลือ
นี่เหรอเลสสี่อ่ะ
ใช่ป่ะ
ไปไป
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่เลสหรอก
ไปเลสพี่เคนโต้เนี่ยเลส
เอาเหรอ ทำไมกูกันดาบมันได้วะ
กันได้
มือวัฒนา ไอ้เหี้ย
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วลาบดัน
สะพาน
ดันมาดีลาบดัน
ให้ธนูไหมธนูออกไหมธนูออกลงมาก่อนไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกมามันเยอะ
ไม่ใช่อย่าให้ม้าเราปวดโดนได้ไงวะน่ะ
อ้าว
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
พี่ดับพี่ดับไปอยู่รายการสนามเลยนะ
เอ้าภาคสนาม
ดับผ่านไม่ทันไงไอ้ภูมิมาแล้ว
ไอ้ควายเหรอนู่นมีแบมบูจะไปทำเหี้ย
เฮ้ยมาไปไหนหมดวันนี้เหี้ย
นี่ไงสัตว์จับเอามาเชิงมา
ร้อยหนึ่งแล้ว
เชิงมา
น้อแดงบุกหนักนะ
แดง
ยิงยิงแดงยิงไปก่อน
แดงโลดัน
สร้างผลธนู
หาม้าไปพร้อมกันไหมครับ
กันดีมา
โอ้แดงมาแล้วแดงมาแล้ว
ขึ้นธงดีกว่า
ไอ้เจ๊ มาห่อเอสพร้อมกู
ถอยยิงถอยครับ
มากลับก่อนมากลับก่อนรอ มากลับก่อนมากลับก่อนกลับหมู่บ้านก่อนมาเดี๋ยวแย่
โอ้ยฝั่งนู้นยิง
มันไม่ไหวหรอก
แต่โดน
ลาบอะเข้าไม่ไหวหรอกธนูเยอะ
ธนูเยอะกันไปรถแตกฟรีถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เจธนูใส่ฝนด้วย
ธนูธนูธนูฝั่งเรา
บูมหนีดิ
พี่น้องพี่น้องประกาศหน่อยพี่
เลสยังวิ่งไม่เข้า
นั่นน่ะไอตัวแหลมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวธนูดัน
ตัวแหลมจัดการตัวแหลม
เลสเลสพี่พี่ผม
มึงถอยออกมาก่อนให้ละให้หมาโฉบ
ม้าโฉบ
หมาโฉบโฉบ
เห็นไหมล่ะพี่เจ
ออกมาดิมึงคิดมึงหนึ่งหนึ่งสู้มันได้เหรอ ให้หมาโฉบเอออย่างนั้นน่ะ เออมึงรอให้หมาโฉบ
อุ้ยโฉบ
รีบเข้า
แรง
ไหมเออมันหลุดมาเนี่ยหมา
เอาลากชนผมจะผมจะชนได้แล้วฟันเลยฟันเลยผมจะชนได้แล้วฟันเลย
ลาก
ฟันเลยฟันเลยฟันเลย
เข้าไป
ผมว่าเก็บ
ฟันเลยฟันเลยฟันเลย
เล็กก่อนเก็บเล็กก่อน
เก็บไปตัวมันแข็งมากเลยเนี้ย
ฟันมาดิ
ช่วยกันเอง
เออดี
โทษโทษ
สวยสวยสวย ต้องเก็บธนูมันก่อนไม่งั้นถ้าธนูมันตายมันดันไม่ได้
เฮ้ยเพจวิ่งหนี
เลสตาย
ธนูดันออกมาธนูดันออกมาธนูที่อยู่ข้างล่างอะดันมาเลยครับ
เออลูกหมดพี่เดี๋ยวขอวิ่ง
มาชนมาชนให้มาชนให้ฟันมาชนให้ลากฟันมาชนให้ลากฟัน
อย่าของดันพี่
อะไรนะ
ขามันมันออกก่อน
ช่างก็ได้ เดี๋ยวเป็นช่างเอง
เออโดมโดมเป็นช่างแล้วนะ
เรือออกเรือออกเรือ
ออกแล้วบอกเลสอยู่
กระตุกอะไรวะ
เรือออกเดี๋ยวม้าไปกันให้
ไม่
ทหารมาลุยทหารมาลุยเรือ
ไปแกะไปไปจัดการเรือ
ไปไปไปดักเลยทหารม้า
ไปไปให้ก่อนพี่ส่งม้าไปให้ก่อน
ฟิล์มฟิล์มนำทัพม้าไปช่วยไปช่วยไปช่วยฝั่งขาวหน่อยไอ้ช่วยฝั่งแดงหน่อย
แดงอยู่นี่หมดเลยพี่
ยิงยิงยิง
กูบอกให้ระวังเรือไว้พวกมึงไม่ดูอะไรกันเลยเลย
บอกแล้วผมพูดไปหลายรอบแล้วว่าเรือออกเรือออกไม่มีใครฟัง
ม้ามาด่วนครับม้ามาด่วนม้ามาด่วน
ถอยมาก่อนมันมีนะม้ายืนกำแพงอยู่
เฮ้ยพวกมึงไม่บอกให้เลยตายเกิดทั้งสองสามคนดิกูไม่ไหวหรอกบอกพวกเลสตายเกิดสักหน่อย
ไม่ใช่เรือเหมือนพวกเลสพวกเลสทำเองนะพวกเลสเลสที่มันกดถอยเรือ
ไม่ต้องไปล้างฟังฟังก่อนเลสสองคนไปรอไปรอทุบแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยกลับเลย กลับ
แม่งหิวกันเพลินน่ะหมออ่ะ
หมอหมอวิ่งถ้ามันอยู่หิวได้ตังค์ก็หมอรวยไม่ใช่
เอ้ตันเปลี่ยนชุดเร็วเว้ย
หมอแม่งเยอะชิบหายเลยแปลกแดง
เซิร์ฟมีสักห้าร้อยคน
หมอเยอะมาก
โคตรมันเลยนะ
หน้ามัน
support ดีชิบหายเลยแดง
วิ่งแทงวิ่งแทงแทง แทงล้วนนะพี่พี่นัทเห็นปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ธนูเต็มตัวแล้ว
ลงม้าไปโบ๊ะมั้ยเจ
คือพี่นะครับผมว่าตอนแรก
เอสลงมาเอสลงมา
คือพี่นัทพี่นัท แดงพี่ตอนแรกไม่ใช่มาเล่นเนี่ยตอนแต่ขาว
ช่างพร้อมแล้วช่างพร้อมแล้ว
ช่าง
เจขี่
เฮ้ยดำมา
ภูมิบอกบอกเลยได้ช่างพร้อมแล้ว
เจขี่ม้ารอบเมืองปะ
กันช่างเลยเอาลงกันช่างเลย
ทำอะไรช่างอ่ะ
ช่างพร้อมแล้ว
โดนทันเดอร์ไงโดนทันเดอร์
ไอ้เหี้ยมันติด ไอ้ติดป่ะ
มาโดนไปไหนเนี่ย
ไม่ได้
ติดอะไรวะ ไอ้ติดอะไรวะ
โดมจากข้างเมือง
โอ้ยมาอย่าชนสิ
กลัวม้ามันเป็นจุดจุดยิงแล้วเนี่ยถอยเถอะม้า
ม้าไป
เดี๋ยวเพิ่งมาเลยม้า
ดีไหนวะเนี่ย
ผมยืนรอให้
ช่างอ่ะ
เล่นแถวหัวเข้าไปน้ำไม้มา
ไปช่างไหนวะเนี่ยช่าง
ช่างเดินถึงไหนแล้วโดมโดมโดมเดินถึงไหนแล้ว
มันส่งคนลงมาเรื่อยๆเลยอะ เพจทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวก็หมด
นี่รอบนี้มีประมาณหกสิบนัด ยิงกูอีกแล้ว
พี่น็อตแล้ว
ลกลงลกลงเอสลง
โอ้โห
ลงกับเอสลงเว้ยธนูถอย
ถอยนี่ถอยนี่
ชนเดี๋ยวม้าชนเดี๋ยว เอ๊ะ
ชนที่อะไร พี่น็อตระวังพี่
ตีโอ้ยเต็ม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 
เกิดแล้วพี่น็อตผมเกิดแล้วพี่
เอ้ยเจลงมา
เออล็อกล่วง
โลกโลกลงมางี้ก็โลกก็ตายนะ
โอ้ยขนาดนี้ไม่ตาย
แค่หนึ่งต่อยี่สิบก็ตายนะโล
ไม่ตายกันเลี้ยงไม่โต
ให้
ไม่ตายกันไม่โตแล้ว
เรา ให้ให้เราเป็นหนุนขนาดไหนลงมาก็ตาย
สี่สิบคนนะพี่ว่ากันนั่ง นั่งรออาหารกันอยู่
แล้วช่างไม่มาต่อ
ช่างมาแล้วช่างมาแล้ว
ช่างไหนเฮ้ยแล้วช่างมาแล้ว
ช่างไม่เอาไม้มาหรอ
โอ้โห ดีไม่ตายมีพิเศษ
ช่างอะ
อ้าวช่างไม่เอาไม้มาหรอ
โหว่าสีอะแบบนั้นเลยมันปีนขึ้นบันไดกันนะซอมบี้
โอ้โดนแล้วโดนมาข้างหลังมาข้างหลัง
เอสมาเว้ยเอสมา
ปวกปวกขึ้นบ้าน
บอกเลยพิษประสาทยัง
นาลากมาแล้วกูเลี้ยวก่อน
ซื้อไม้
กำลังต่อมาจังวะ
ซื้อมาทิ้งให้หมดเลย
ยึดแล้วเหรอ
ถอย
มันกำลังตอกนานจังฮะ
เออแดง
จบแล้ว
ให้เหลืองอ่ะมันเข้าแดงเลยมัน
จบแล้วจบแล้ว remap แล้ว
จบแล้ว
จบ map แล้ว
ถอย
อะไรได้ข่าว
คุณคิงครับ
อะไรอยู่ดีตังมาพูดได้ข่าว
คุณ
เสียโอ้
รู้ไหมครับเต็มๆผมเนี่ย โอเค
อยู่ที่เดิม
อ๋อจ้า
ตื้อตื้อตื้อ
วางไปแล้ว
โดนไอ้หว่าตีเกือบตาย
แม่คะ
ฮะ
ตาค่ะเรียกเฉยคิดถึง
คุณครูครับ ผมมีเรื่อง
แม่
โอ้โหก็ใครกระโดด
คุณฮะข้าของ
เอ้าเฮียใครขโมยม้ากูวะ
เสียทีอ่ะพี่
เย่
เอ๊
เย่เย่
ฝากอะไร
แม่รับดาบ แม่รับดาบ
นี่ผมคอไปดิ
ยังไม่เลิก
แม่
ไม่เลิก
ลีนมาแล้ว
ยังพี่มัน
แม่ลีนมา
โอ้บอกหมอเลย
ไปไหนอ่ะ
พี่รัก
น็อตไปไหน
ใครใครถ่ายรูปเนี่ยพี่กิตถ่ายเยอะ
ถ่ายวิดีโออยู่อะฮะ
มายืนอยู่หลังตึกเลยฮะ
เออไปแบ็คดาว
ต้องให้คน
เฮ้ย
เป็น
ไปไหนกัน
ซื้อมาได้ชิบหายแล้ว
เจ๊ไปไหนกันนะ
พี่รักพี่รักไม่อยู่แล้ว
คุณค่ะคุณค่ะ
เจ๊
มีซื้อมาให้ด้วย
มาถ่ายดิขึ้นมาขึ้นมาดิ
พี่รักไม่อยู่
ตรงไหนอ่ะลีน่าตรงไหนมายาว
พี่รักมาอยู่เขาก่อน
ตรงสะพานคอมมอนไง
อ๋อ
อยู่หน่อยพี่รัก
ข้างหลังสีแดงเขาเล่นกันหน้าดูเลยนะ
สีแดงเขาพยายามทำให้ตัวเท่พี่ยิงเอาหน้าไม้ยิงใส่กันเอง ปาดศึกมาเยอะเลย
อย่าตีกัน
คิวหน่อยที่รัก
ไปทางไหน
ผมเห็นตรงสะพานคอมมอนนะครับที่มันเป็น
อย่ามายุ่งกับแฟนกู
ไม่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 อยู่ทางซ้ายของขวาแฟนอ่ะ
บอกว่าอย่าตี
ถ้าข้ามสะพานนี่
กัน
ข้างหน้าสะพานเลยครับ
ไม่ไม่
หน่อยที่รัก
ที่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 ฝั่งไหนอ่ะ
แกเข้ามาเข้ามาได้เห็นข้างบน
ผมมาแล้วผมเอามง เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
อะไร มึงมึงควรไป
เลิกตีกัน
มึงมึงยุ่งเมีย
อย่าตีกัน
ใครตากล้องเนี่ย
ได้ได้ได้ที่รักผมจะเลิกตี
ใครตากล้องอ่ะ
ทางทางซ้าย
เฮ้ยเป็นล่ามดิเป็นล่ามดิ จะถ่ายแล้วนะ
ยืนดีๆถ่ายแล้ว
ทีไม่หน่อย
ทางซ้ายไหนวะ
โดมโดมถ่ายเลย
มาบัง
เอาอะไรฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮะ ก่อนที่จะโดนถีบตาย
เขาบังอ่ะ เจ เค แซด ซี อะไรเนี่ย
ฝั่งเราไม่มีธงเลย
ทีม
ผม
ทีมให้หน่อย
ซื้อไหนพี่
ฆ่าไปเลย
เขาบังอ่ะหมอเขา
อย่ารังแกหมอนะอย่ารังแกหมอนะ
คนถือธง
พอแล้วครับพอแล้วครับเต็มแล้วครับ
รอมาแล้วมาแล้วรอก่อน
จับดีๆจับดี
เฮ้ยเฮ้ยหมออยู่ไหนเทนเนสอยู่หน่อยไม่ตกมาตัวเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยไอรินมันอะไรเนี่ย
ๆถ่ายแล้วนะถ่ายแล้วนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งถ่ายดิไอรินมารอก่อนรอก่อน
มันมันไม่เห็นชื่อหรอ
ตีเลยสัตว์
มันไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเห็นชื่อข้างหลัง
กูไม่ติดตู้เพราะไอ้เหี้ยลินเลือดหมดตัว
ใครมากระโดดยองยองเลยนี่
ถ่ายเลยถ่ายเลยโดม
ไอ้เหี้ยลินเอามีดมาฟาดหน้า
ถ่ายขัดเล่นก็ปล่อยไปอย่างนั้น
เอาเลยถ่ายเลย เราเราจังหวะให้พวกที่นั้นไม่ได้ดู
นับก่อนนับนับพิมพ์นับด้วย
พี่กิตพี่กิตลงพี่
พี่กินเลย
มาถ่ายเลย
สองสาม
โอ้ยจะจำคนเก่ง
ลูกลูกสวยวะ
เอาเฮียอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮียอะไรกันเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยกูไม่เกี่ยวไอ้แม็ก ไอ้เฮียอะไรกันเนี่ย
ในถั่ว
ลงไปพวกโง่กูอยู่รอดคนเดียวกูแอบ
เหี้ยตายเลยยาวฆ่ากูทำไม
ควายไอ้เหี้ย
เอาโจรโจร
ฮิวมาฮิวมา
กูรอดอยู่คนเดียวเพราะกูรอด
ฮิวมาฮิวมา
อ่าไปพวกโง่
เอ้ย